หม่ามี้อีแม่แค่อยากเล่าสวัสดีจ้า ที่เห็นอยู่นี่เป็นพันธุ์ผักบุ้งเนาะจ้ะ ตัดพันธุ์ผักบุ้งไว้ถ้าดำรอบหน้าเนาะ พันธุ์ผักบุ้งทั้งหมดสามฟ่อน สามมัดบ่ใหญ่ปานใดจ้ะ กะว่าดำหกแถวคือเก่าเนาะ ถ้าดำเจ็ดแถวมันจะถี่เกินไป เนี่ยจ้ะ มันก็มีทั้งแบบยอดดี แล้วก็เป็นแบบยอดที่มันตันเนาะ ยอดที่มันตันนี่มันอยู่ตรงกลางแถวจ้ะ ถ้าเป็นแบบยอดดีเมื่อกี้มันจะเลื้อยออกมา เลื้อยออกมาตามทางเดินเนาะ เนี่ยจ้ะ ยอดที่ตัดมาก็จะเป็นประมาณนี้ ยอดตันทั้งหมดเลย ยอดกลาง เพราะว่ายอดดีเฮาเลือกตัดไปขายหมดแล้วนะจ๊ะ พอเฮาตัดขายหมดแล้ว แล้ววันรุ่งขึ้นอะ วันถัดมาเฮาก็ตัดพันธุ์เลย เนี่ยจ้ะ พันธุ์ก็ประมาณนี้ เที่ยวนี้คือเอาเป็นยอด ยอดหมดนะจ๊ะ บ่ได้เอาเป็นก้านที่ตัดแล้วคือเที่ยวก่อน ส่วนนี้เป็นผักบุ้งที่เป็นเพลี้ยเนาะ แมงอีหยังไต่มือ <laughs> ผักบุ้งเป็นเพลี้ยก็ใบก็จะเป็นประมาณเนี้ยจ้ะ ก็จะมีตัวขาวๆเกาะอยู่นำ แมงยังบ่ทันหลุดจากมืออยู่ ใบจะย่นๆเนาะ อันเนี้ยยอดใดเป็นจั่งซี้คือเอาบ่ได้เนาะจ้ะ ก็จะให้เบิ่งประมาณนี้ ที่จริงอะข้างในเขาเป็นยอดเนาะ แบบนี้เขาเรียกว่ายอดตัน คือข้างปลายมันมีแต่ใบ ยอดมันอยู่ข้างใน เนี่ยจ้ะ ประมาณนี้แหละ แบบนี้คือขายบ่ได้เนาะ มีแต่ใบเฮ็ดอัวรั่วอยู่ เที่ยวก่อนเฮาตัดเป็นก้านแบบนี้จ้ะ นี่ ก้านที่เฮาตัดแล้ว มันก็จะมีข้อตา นี่จ้ะ มันแตกตาอยู่เด้ มันกำลังแตกอยู่ เห็นตาน้อยๆบ่ เนี่ยจ้ะ รอบที่แล้วเฮาตัดเอาแต่ก้านแบบนี้มันหลายเนาะ เพราะว่ายอดกลางมันบ่ยาว มันสั้น แต่ว่าเที่ยวนี้ยอดกลางมันยาว ก็เลยพอมียอดให้ตัดจ้ะ ก็เลยเอาแต่แบบยอดมา ไอ้แบบที่เป็นก้านตัดแล้วอะบ่ค่อยเอามาเนาะ เที่ยวนี้แบบยอดล้วนๆเลย พอเฮาตัดมาแล้ว เฮาก็เอาขึ้นมาวางไว้หม่องฮ่มๆจักหน่อยจ้ะ หดน้ำเปียกๆ แล้วก็เอาผ้าคลุมเนาะ บ่ให้มันแห้ง ก้านใดที่มันแห้งอะ มันจะดำบ่ค่อยติดจ้ะ มันจะตาย เฮาก็เลือกเอาออกเนาะ เพราะว่าเฮาตัดมาไว้หลายอยู่ เนี่ยจ้ะ ก็ประมาณเนี้ยแหละ มีแต่ยอดตันๆเนาะพี่น้อง ยอดเอาบ่ได้ ใบใหญ่ๆ ใบเท่าฝ่ามือ เนี่ยจ้ะ ยอดเต็มที่มันโดนเพลี้ยกิน แต่ถ้ามันโดนไรแดงกินมันจะเป็นเหลืองๆเนาะ อันเนี้ยเพลี้ยกินเป็นหยิกๆ อันนี้ใบเน่าจ้ะ ศัตรูพืช ฉีดพวกเนี้ยฉีดบ่ค่อยอยู่เนาะ ต้องฉีดซ้ำๆ ฉีดถี่ๆ เปลืองปุ๋ยเปลืองยาจ้า ปลูกผักบุ้ง เปลืองเล็บพร้อม เล็บขบ เล็บขี้โคลนเข้า เนี่ยจ้า หดน้ำแล้วก็คลุมดีๆ ถ้าผู้ใดมีพวกเครื่องดื่มชูกำลังผสมน้ำก็มาหดเนาะ เพิ่นว่ามันจั่งแตกฮากดี เดี๋ยวอีกจักมื้อสองมื้อก็ฮากเต็มก้านแล้วจ้ะ ส่วนนี้เป็นตะกร้ามอเตอร์ไซค์เก่าเนาะ จะเอาไปเฮ็ดหยัง ตามมาเลย จ้า เครื่องวิทย์น้ำ จุ่มแช่ไว้อย่างยาวนาน เพราะว่าเฮาเป็นคนที่ขี้คร้านเก็บเครื่อง ลากมาผู้เดียว ลากกลับผู้เดียวมันเมื่อยเนาะ มันเป็นท่อสแตนเลส เฮาก็จุ่มไว้เลย คุมมันดีๆ นะจ้า มันฮ้อน นี่คือสภาพที่เฮาตัดพันธุ์ อันนี้คือเลือกเอา ตัดเอาแต่หัวร่องเนาะ ตัดเอาแต่หัวแถว เพราะว่าจั่งบ่ได้ลากโฟมไกลจ้ะ ตัดเอาไกลๆ อันนี้ลมพัดหมวกปลิว <laughs> เก็บหมวกใส่ซะก่อน มันฮ้อนเนาะ นี่ไปเลยจ้า ไปปากท่อจ้า เปิดน้ำออก สภาพผักเก่าก็เป็นจั่งซี้ล่ะจ้า แหนก็จะหลายๆ ดอกจอกก็จะหลายๆ แล้วก็รอบข้างก็จะรกเต็มไปด้วยหญ้าเนาะ เพราะว่าเฮาจะเลิกแล้ว เดี๋ยวเฮาก็ฉีดยาตัดหญ้า ก็เลยปล่อยเลยจ้ะ นี่ เบิ่งการอุดท่อ มีนิ้วมือติดพร้อม อันนี้ไม้ปักไว้เนาะ ไม้ปักดันอุปกรณ์การอุดท่อเฮา อันนี้คือมาเปิดน้ำออกนะจ๊ะ เบิ่งว่าเอาอิหยังอุดเนาะ ดึงเข้าก่อน อันคลิปนี้เบิ่งยากจักหน่อยเนาะจ้ะ เพราะว่ามันเขย่าเนาะ น่าน ทุกคนเบิ่งว่าใส่อิหยังอุด ใส่กระแป้งน้อยอุด นี่ซื้อมาใบละเท่าใด ใบละ 10 ใบละ 19 บาท แล้วก็เอาถุงปุ๋ยคลุมแล้วจั่งอุด แล้วก็มียัดใส่ในพร้อมจ้ะ ยัดกระสอบใส่ดิน ยัดใส่ในมัน น้ำมันจั่งบ่รั่วออกหลายเนาะ ยัดสองอัน ยัดสองชั้นเลย จ้า เบิ่งน้ำไหลออกแล้วนะ เห็นบ่ น้ำไหลออกแล้ว มีแต่แหนกับดอกจอกจ้ะ เพราะว่าแหนรอบนี้เฮาบ่ได้ฉีดเนาะ ปกติเฮาจะซื้อยามาฉีดแหน ลงทุนหลายก็ประหยัดเอาจ้า ได้ประหยัดได้ เอาตะกร้าเนี่ยจ้ะ ตะแกรงสวมท่อไว้ ไอ้ที่สวมนี่คือ <laughs> จะเก็บปลาจ้ะ บ่ได้มีหยังเนาะ อันที่พามาเบิ่งเนี่ย คือความอยากกินปลา มันมีปลาช่อนอยู่ในแปลงผักบุ้ง โตใหญ่ใหญ่ เวลาเฮาไปตัดผักอะ มันจะมากระตุกกระตุกกระตุกขาเฮาอะ แล้วมันจะกระโดดอะ มันหวงลูกมันเนี่ย มันมีปลาลูกคอกอะจ้ะ มันจะกระโดดตูมตูมใส่เฮาเลย นี่ วิธีแก้เผ็ดอีแม่ก็สิไปซื้อตังโอ ซื้อบักผักขึ้นฉ่ายมาถ่ามันเนาะ อุดไว้ซะก่อน บ่ให้มันออก เดี๋ยวยามผักอะจะลงเก็บจ้า แต่ว่าต้องแอบเก็บเนาะ เดี๋ยวพ่อปู่เห็น พ่อปู่อยู่เก็บบ่ได้ เพิ่นจะด่า 10 วัน 10 คืน <laughs> เนี่ยจ้า อุดไว้ ให้ปลาน้อยมันออกนะ ไอ้ซี่นี่มันกว้างอยู่ ปลาน้อยออกได้ แต่ว่าปลาตัวใหญ่ๆออกบ่ได้ เพราะว่าปลาช่อนน่ะ โตเท่าแขนพู้นล่ะจ้ะ คิดเบิ่งคนน้ำหนัก 60 แขนใหญ่ส่ำใดกับปลาก็โตใหญ่ส่ำนั้นล่ะจ้ะ นี่ ควัดๆ ออกดีๆ เนาะ เดี๋ยวมันก็ไหลได้จ้ะ ข้างล่างมันไหลได้อยู่ ข้างเทิงมันจะมีแหนมีสาหร่ายปกติแหละ แต่ว่าน้ำมันก็ไหลได้อยู่เนาะ เดี๋ยวพอน้ำมันเสมอแล้วมันบ่ไหลแล้ว เราจั่งเอากระแปงลงอุดใหม่ เนี่ยจ้ะ พอผักเราบ่เอาแล้ว เราก็ปล่อยรก ประมาณนี้แหละ ก็เป็นคล้ายๆ กันหมดเนาะจ้ะ แปลงผักผู้ใดก็ได้ พอเวลาแบบผักมันจะร้างมันจะเก่าแล้วก็ปล่อย งามบ่ดอกจอกกับแหนแดงเนาะ เพราะผู้ใดมีไก่อะเป็นตาเลี้ยงอยู่ เลี้ยงแหน เลี้ยงแหนแดงบ่จำเป็นต้องกางสแลนเด้อจ้ะ อยู่กลางแดดแฮ่งแผ่ดี ลองเบิ่งเด้อ ทฤษฎีป่วงๆ แต่ว่าแผ่ดีอีหลี ยอมรับ ผู้ใดบ่เคยลองเลี้ยงแหนแดงตากแดดก็ลองเบิ่งเด้อจ้ะ ส่วนพันธุ์ที่เราตัดไว้เนาะจ้ะ อยู่ได้หลายมื้อเนาะ บ่ต้องเป็นห่วงมันเนาะจ้ะ 2-3 มื้อฮากมันก็จะแตกดีเนาะ พอได้ประมาณ 4-5 มื้อ 6 มื้อ ใบมันก็จะเริ่มเหลือง ใบมันก็จะเริ่มร่วงตามระยะเวลามันนะจ้ะ แต่ว่ากว่าเราจะดำก็ประมาณบ่เกินอาทิตย์อะจ้ะ ก็ได้อยู่ ใบก็จะร่อนออกเกือบจะหมดนั่นแหละ แต่ว่าพอเวลาดำมันก็ติดอยู่จ้ะ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะ พาทุกคนมาเบิ่ง บ่ค่อยมีสาระปานใด ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะจ๊ะ สวัสดีจ้ะ บ๊ายบาย